คิดคิดเอง
<laughs> แมนติซึ
ทำไม่จะไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ถ้ำมังกร
ว้าว โอ้ ใหญ่นั่นอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย
โอ้โอ้ my eye
แสง ขาว มันกูโดนระเบิดวันเลย
โอ้มึงจะให้เสกง่ายก็อยู่ตรงอยู่แม่งตรงนี้เลยเนาะ
เอ๊ะ เหมือนเคยมากับเพื่อนแล้วทีเนี้ย
เรามีอะไรนะคันนิ่งอิมมูน ใช่ไหม
Yes.
แบบลูก
มันนิ่งมูสกายลอสตอ
โอ้โห
เฮติลิลิ
หายากเรื่อยๆเนาะ
ไม่ง่ายเลยนะจะพูดเนี่ย
อ่ะต้องลงไปต่อ อื้อหือ
ทำไมเราต้องบัน
<laughs> ขอบคุณครับสี่
ใช่ยีราฟหรือเปล่า อะไรไหมจกจก
ใช่อร่อย <laughs>
<laughs>
แม่งเกาะอยู่ข้างบนเว้ยเขาก็นั่งอร่อยไหมแล้วแม่งก็มีตัวอะไรบ้างหลังแล้วแม่งจอกจอกยิงเมื่อกี้
จกจก <laughs> โบโบ
มีค้างคาวมาเกาะอยู่ตรงนี้เลยอย่างเงี้ยเกาะท่านี้เลยแล้วเขาไม่เช็ค ว่าตัวอะไรแม่งยื่นออกมา
โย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  โอ้ใครมากับเพื่อน ฉันเลย
อาโน่ ไอ้ม่วงๆนี่คืออะไรวะ ตั้นใช่ปะ
เอาค้อนลงไปขุดหน่อยนะกัน
เอ๋โคตรกาก ตั้น แต่ไม้เนี่ยไม่กากใช่ไหมไม้กากินอป่า
ไปดิ
มันไม่ใช่ไม้กากินออีกแล้วอ่ะ
อย่าวิ่งตามอย่างไรค่ะ
ใช่ เขาอยากเห็นจิ้งเหลน หน้าตาเป็นไง ไหนบอกว่ามีแค่แบตเตอรี่ส่องมันมันถึงจะกลัวเรา
เป็นเหรียญเหรอใครวะ
เขาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
โอ้บริษัท
อะไรใครวะเราไม่รู้ นี่มีไม้ที่เราต้องการอะ ดูทรงละ อ๋อมันสามารถเดินวนกลับขึ้นมาได้
คนละ แกจะถูกสั่งเป็นดีเจอ
อืม
ที่ต่อจากนี้เจ้าเจ้านี่จะไม่ได้ถูก เก็บใส่ โปเกมอนกลับบ้าน
เออดูนี่ดิ เออ
เฮ้ย ทำไมมาได้
<laughs>
ไม่ต้องคำ
นั่นน่ะดิ
ก็ข้ามอะไรมา
ไม่ไม่มันต้องไปตีต้นเรืองแสงแต่เขาอะเอาเคียวตีเพื่อคูณมันอีกอะในต้นพวกเนี้ย มันกด E เก็บได้แต่เขาแบบนี่เลยเกี่ยว <laughs> อืม
เกี่ยวข้ามเหม
เหล็ก แล้วก็ไม้อะน่าจะได้เลยมั้งน่าจะไม่ผิดแต่มันต้อง smithy หรือเปล่า
เออน่าจะต้องสมิตี
เอาปะเอาปะเอาปะ แล้วแลนใช้ได้ปะล่ะ
เดี๋ยวนะ ให้แต่แต่ไม่ใช่มือเปล่า ว้าว ตั้งแต่เจ็บมือเปล่าเก็บได้เยอะว่ะ
เขารอเลยถ้างั้นอะ <laughs> แต่เขารอ
เก็บเก็บทีละพันนะ ตั้งแต่มือเปล่า ผมเห็นมีบางอย่างสำคัญกว่าแร่เหล็ก
สีม่วงดู <laughs> สีม่วงดูถ้าจะเป็นแค่ ไฟเบอร์ถ้าต้องเป็นแสงสีเหลือง
อ๋อ ได้ละได้ละ อะไรที่จะมาแทนโพลิเมอร์ของเรานั่นเอง
ใช่ใช่ใช่
ในที่สุดก็มีสิ่งที่มาแทนเจ้าโพลิเมอร์ที่เราต้องเป็นหายากหาเย็นแม่ เดี๋ยวว่าจะลงมาแล้วงูสิ แต่น้อยทำนี่ก็ไม่งูแล้ววะ
ทุกอย่างของแม่งพร้อมพร้อม end game เหล็ก โพลิเมอร์ ของ
ดูไม่ค่อยชื่นใจขึ้นมานะ
ของแม่งเหมือนเราไล่ไล่เราไปจบเกมอะ
ตัวไหนวะ
ถามเปิดเลย
เปิดดิ โอ้ยสบายแล้ว
อาเบอร์แลนด์นี่ดูท่าแล้ว น่ากลัวเหมือนกันนะ เจอแต่แสงสีอะ
เออเป็นโรคติดความไปเลย
นั่นนี่เป็นตัวอะไรอะ เท่เหมือนกันนะเนี่ย กีก้าเหรอกีก้าไม่น่ามีโครงกะโหลกใหญ่ขนาดนี้แต่ก็เป็นไปได้
ใหญ่
อืมมันตัวใหญ่กว่าตัวที่เรามีอีกเนาะ เบิ่มเลยอะ
ก็กี่อย่าง
กิกะ
แค่เป็นคนพ่อคนแม่กี่อย่าง
กิกิทัวส เออเขาอาจจะเป็นกิก้าก็ได้กิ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 ทัวซอรัส
อืม หมดแน่
หมดแล้วก็สามารถเดินขึ้นมาได้ถ้าเกิดไม่อยากบิน ทางนี้เลย
บินได้ไปรอเลยเนี่ยครับว่าคนแม่
เฮ้ยได้ดิเดี๋ยวนึงนะ อันนี้คือต้นไม้เหรอ ไม่ใช่อีกแล้ว ไม่ใช้ไม้อะไรวะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ไม้จากอัลเบอร์เลนเหรอแล้วไม้อะไรอ่ะไม้นี้ปะเนี่ยไม้ตายตายอย่างนี้ปะเนี่ย เออ ทางไปต่อของเรา ฮึบ
โอเคทำนี้ไม่สามารถวาร์ป ยาวได้ไหม
ได้ Glow stick วะ บางครั้ง
ถ้าจะไม่มีทางใดนี่ก็จะไม่มีได้ละ
โอ้ easy มันควรมี artifact หรือไม่
อ่าถ้าอยู่เป็นอาร์ติแฟกต์น่าจะมีอยู่
ตัน อาเบอร์แลนนาโต
เหล็กโคตรเยอะ
ใช่อันนี้แร่อะไรวะ ธรรมดา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ มีอซอลปิดอะตรงเนี้ย
ก็จะไปเดี๋ยวเราเดินลำบากลำบาก
ใช่ นั่นแหละจู่ๆเขาเคลียร์ทางให้ เคลียร์รอ โอ้
ที่ด้านตรงไปหรือว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ขวาขวา ไหนไหนละ
เฮ้ยอยู่ห้องโถง
นนนนอยู่นี่ครับ ข้างหลังข้างหลัง เอาขวารูนี้ก่อนเลย นี่แน่นี่แน่โอ้ยตรงนี้มันเดินยากว่ะนะ ถ้าแบบเดินยากแบบยากเลยอะ ที่นี่เหมือน เป็นแค่เหมือง เหมืองปลอมด้วยเราเหมือนจะขุดแร่ได้ป่าวะได้แหละได้บ้างเป็นแร่เหล็ก
ลงไปถ้าจะขึ้นยากถูกปะ
ใช่ ลงอย่างเดียว เหมือนจะเป็นแค่เหมืองนะ
มีทางลงวะ
มี เดินเดินขึ้นเดินลงได้เห็นปะตามตามทางไม้อย่างเงี้ย อ่าเหมือนจะเป็นแค่เหมืองอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรละ ไปอยากลงไปขุดแร่ปะล่ะ
เหล็กเยอะปะล่ะ
ก็โอ้ใช้ได้นะ ทุบแบบปึ้ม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 เลยอะ
ไม่รู้ขาขึ้นเดี๋ยวเอาตั๊กแตนขึ้นบนไหนดิ
นี่เดินเดินตามทางนี้ได้ไหม
มันติดล้อ
อ๋อติดล้ออีก แล้วก็ไม่ควรไปเนาะ เด็กหาข้างบนได้
ไม่รู้ว่าได้วะ เออได้ได้
<laughs>
กูว่าแล้วมึงมีความสามารถ กูไม่เคยดู คือมึงผิดไปเลย เว้ยแม่แม่มึงควรจะดี เอ๊ะ very good
นั่นแหละ ล็อกไปเลย
โคตรสว่างของไฟไฟ
ใช่ เขาเลยลงมาเพื่ออัพมัน
โจโจ วันนี้ใช้แรงงานกันหน่อย ออกกำลังกายเว้ย
ก้อนหิน ตรง โอ้เต็มเลยอ่ะอยากได้อ่ะ
เขามองไม่เห็นอะไรเลย
ได้
ว่าอะไรคนไม่รู้
โอ้โหเต็มเลยตรงที่ลงไปจะเป็นเหมือง ซ้ายมือสามก้อน <laughs>
บอมตุ้มบอมตุ้มบอม
คุณได้ทุกอย่างง่าย เฮ้ย เดี๋ยวนะ
เว้ย ไม่ทำหรอก
เออ เออตัวแม่งจริงไปเลย
รับรอง
มันไม่รับหรอกเป็นทางเชื่อมใช่ไหม เออทางเชื่อมแต่ที่ทางที่เขาบอกว่าตันอะ
โอ้ยวะ
เอาไงวนไปทางไหน
พูดไปคุณกัน
หมด เกลี้ยง
โอเคหมดละ
ทำไงขาขึ้น
โคตรรวยเดี๋ยวนะ ข้อที่พยายามไม่จำเป็นนะ
ปูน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  <laughs> พยายาม
พยายามมา อ๋อ เว้ยมันปีนขึ้นไปนะเว้ย
ถ้าเกิดอยากได้ก็มีหน่อย ใครบอกเหล็กหายาก
อืม กลับไปลองมีคนรวยอ่ะ
เออ น่าทำก็มี ไอ้นี่น้ำหรืออะไรน้ำทำอะไรทำไมต้องให้เราดำหรอ เอาไปก่อนแล้วกัน
มันเคยดำลงไปอยู่โคตรลึกอะไอ้ลุงเนี่ย
จริงอ่ะ
ไม่รู้แค่หลุมนี้เปล่า
ไม่น่าแม่ง แม่งโคตรน่ากลัวเลยนะ มันไม่มีรูนอ่ะ ศพโอดิน เฮ้ยไอ้นี่แน่เลย ไอ้นี่อะไรวะซอลหรือเปล่า
โอ้ยก็ คือเราก็ดูคนมาทำซอ
เออ
อันนี้คือคนในลิงอะเดี๋ยว
อยาก
จบไง
ลิง
ว่าคน
<laughs> ลิง บุรีแม่ง ไม่อาย ไม่มีอะไร
เอ้ย ไอ้ที่มันเป็นต้นภูเขามันก็ขุดได้อะ
ใช่ โอ้โหในแบบเราเดินไม่วิ่งแล้ว
ไม่ได้สอนเลย ไอ้แค่กระดูกคนเดินวันนอซอโอ้
ศพ
my god
เขาขวานจามไม่ได้เคยติดโคตรเยอะ
โอ้ยชิต โอเคบางทีแบบ อ๋อ ต้องเอาขวานจำแล้วก็เคราติน
เขาขวานจามกระดูกได้ได้ได้เคราตินมาแปดพัน สี่พันแปดพันอะโคตรเยอะ
ไม่จำไว้กระดูก ไอ้เหี้ยเราจะกินกระดูกคนเหรอวะเอาเกลือกลับบ้านเหรอ โอ้ my god
<laughs>
คันคันอ ขับโจก
คานอครับเจ๊
ไอ้เหี้ยพวกน่าเกลียดเลยอะ ไม่เอากระดูกมาทำ กระดูกคนเนี่ย มันอะไรกินได้เหมือนกัน เคยกินได้เป็นวะ
จริง เอ้ย
เรียนตัวละครดิ
อ๋อ ก็ว่าไปเอาจากไหน
คิดไม่ดีเราจะตีป่านไหม
ไม่ไม่ไม่ อี
พอหน่ะไปสำรวจตรงไหนต่อ
ไปทำใหญ่เหอะเขาไม่อยากลงน้ำแต่ถ้ามันจะเป็นก็ต้องลง ทางนี้มั้งใช่ไหม
มิดไม่ดูอ่ะนี่ ตัวเขามีฉาก
ได้เอาคนมืดเลยอะ
ใช่ปะ
มืดแบบมืดมาก
ปวดเกมมาสู้
แล้ว เฮ้ยเหี้ยตกใจแล้วออกมาก็มาเจอกับลาวาอันร้อนแรง ร้อนมาก
เอากูเข้าหนุนเจอไหม
ก็
เว้ย
โอ้โห ก็พอเป็นไปได้อยู่นะ เงียบกริบเลยวะ โอ้ ไปทำไมอะ ไอ้น้ำนั่นมันลึกไปขนาดนั้นมันลึกไปไหนเนี่ย
ไม่รู้สิจำไม่ได้หรอ นี่ควรจะไปทางออก กลับเข้าไปไหม
อุ้ย เราควรไปดูไหมในน้ำเนาะ
นึกสักหน่อยก็ได้
ไปอยู่
เดี๋ยวตอนนอนเราออกทางนี้นะ
ได้
มันต้องมีเหตุและผลไว้ว่ามันไม่คุ้มกันตรงนี้
ได้
คราวหน้าต้องไปร้านสัตว์มาขี่ของเรา เดชาเนอะ
ไม่อะ
มันจะหวังดิ
บินได้อะดิอ๋อ หมายถึงถ้าวางมัน ลงน้ำกัน เฮ้บ โอ้ต้องลงน้ำเหรอวะโหดูวะ เหมือนจะไม่มีอะไรอะ อ๋อก็แย่ละไปต่อทางนี้ได้เหรอ ตันวะ
ไม่มีอะไร ตัวนี้น่าจะแบ็คโฮ
เย่ ดีใจ เออน่าจะเอาไว้ฟาร์มพวกแบ็คเพิร์ล
โอ้ยลืมติดไอ้เจ้า อีเพให้เจ้า ไอ้เจ้าไอ้เกอร์
ดีใจแฮะที่มันตัน
ทำไมอะ
ไม่มีปลากลัวโดนหม่ำ
ทำตัวหน้าไหลเข้าไว้แล้วจะไม่โดนแดด
ไปไหนก็ ไม่มีหรอก
เฮ้ยทำไมทำไม่ตั้งใหญ่ไม่เห็นมีอะไรเลย
ยิงของเขิงไม่มี artifact ไม่มี
ก็คงอยู่ออร์แกนิก เย่
งี้
แล้วมันจะรีบตกลงมาไปแล้ว
เขาเกาะตูดไว้กลัวร่วง มีอินเลฟเฟนมอน
เราหัวที่ไหน
โชว์ติคัส แม่ใหม่ อ๋อบ่อ อ๋อมันจะมีถ้ำอยู่ไงอ๋อ อ๋อ เยี่ยมเลย
Very good.
เรามี trophy ใครบ้างนะ บัตรบัตเทอร์กับ
มังกร ดากอน
มังกร อ๋อครับ
เดโทฟี่เป็นของแกมมานะ บอดมาเธอร์เป็นของแกมมา
ใช่ไอ แล้วมังกรอ่ะ
มังกรเป็นมังกรธรรมดา
หายังไงวะเนี่ยของพวกเนี้ย <laughs> Cutting Immune Artifact of the Sky Lord คือแบบ มันจะไม่มีอยู่บนฟ้าอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เฮ้ยจะกลับไปไหนก่อนบอก
ได้หมดอ่ะเอาเอาออกมาแบบแบบ
โอ้กลับไปที่บ้านโฮมเด็กอะ
จัดไป ไปมาข้างไหนวะ
เฮ้ย เชี่ยมังกร มึงจะซอยพวกเมืองมึงวะเด็ก
บอสอ๋ออ๋ออ๋อ